ชาดกเรื่อง วัณณุปถชาดก ว่าด้วยเรื่องผู้มีความเพียรไม่เกียจคร้าน
ย้อนไปในสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ ขณะที่พระองค์ประทับอยู่ณวัดเชตวันมหาวิหาร ได้มีพระภิกษุจำนวนหนึ่ง นำเพื่อนพระภิกษุด้วยกันรูปหนึ่งมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา แล้วกราบทูลว่า พระภิกษุรูปนี้เกิดความท้อแท้ ไม่อาจจะบำเพ็ญเพียรทำจิตของตนให้สงบได้ จึงได้เลิกบำเพ็ญภาวนา มัวแต่มาคิดน้อยใจว่า ตนเองคงจะไม่มีบุญวาสนาที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานเสียแล้ว เมื่อพระบรมศาสดาได้ฟังดังนั้น จึงได้ตรัสกับพระภิกษุผู้ละความเพียรรูปนั้นว่า ในอดีต กองเกวียนห้าร้อยเล่ม เดินทางไปในทางกันดารกลางทะเลทราย ไม่มีน้ำดื่ม แต่เพราะอาศัยความเพียรของพระภิกษุรูปนี้ ทั้งมนุษย์และโคทั้งหลายจึงรอดชีวิตมาได้ ภิกษุทั้งหมดในที่ประชุมนั้น จึงทูลอาราธนาให้ทรงเล่าเรื่องราวโดยละเอียด พระพุทธองค์จึงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าแก่พระภิกษุทั้งหลาย เรื่องก็มีอยู่ว่า ในอดีตกาลที่นานแสนนานมาแล้ว มีเมืองเมืองหนึ่ง ชื่อนครพาราณสี มีเจ้าครองนครนามว่าพระเจ้าพรหมทัต ในชาตินั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปบังเกิดในตระกูลพ่อค้า หรือที่เราจะเรียกท่านได้อีกอย่างว่า พระโพธิสัตว์ เมื่อพระโพธิสัตว์เจริญวัยแล้ว ได้เที่ยวทำการค้าระหว่างเมืองต่างๆโดยมีเกวียนห้าร้อยเล่มเป็นพาหนะ อยู่มาวันหนึ่ง พระโพธิสัตว์จะต้องเดินทางไปค้าขายยังเมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งการเดินทางนั้นก็จะต้องผ่านทะเลทรายที่มีความร้อนระอุและแห้งแล้งกันดารเป็นระยะทางถึงหกสิบโยชน์ พระโพธิสัตว์จึงสั่งให้บริวารเตรียมเสบียงและของใช้ต่างๆให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร อาหาร น้ำ น้ำมัน และฟืนสำหรับการหุงต้ม การเดินทางก็จะทำได้แต่เฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้น เพราะเมื่อใดที่พระอาทิตย์ขึ้นสู่ท้องฟ้า ทะเลทรายแห่งนี้ก็จะมีแต่ความร้อนเสมือนกองถ่านเพลิง ไม่อาจจะเดินทางข้ามไปได้ ดังนั้นเมื่อเวลาอรุณขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นสู่ขอบฟ้าแล้ว พระโพธิสัตว์ผู้เป็นพ่อค้าและบริวาร ก็จะต้องพักการเดินทาง แล้วรีบรับประทานอาหารเช้าให้เสร็จแต่เช้าตรู่ แล้วสั่งให้บริวารจอดเกวียนทั้งห้าร้อยเล่มต่อกันเป็นวงกลม กางผ้าไว้เบื้องบน ทำประรำสำหรับบังแดดและกันความร้อน ส่วนในยามเย็นเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว จึงค่อยเริ่มเดินทางกันต่อไป
การเดินทางข้ามทะเลทรายมันก็ไม่ต่างอะไรกับการเดินทางข้ามมหาสมุทรที่จะต้องมีคนคอยดูทิศเพื่อป้องกันไม่ให้หลงทาง
โอ้โห นายท่านขอรับ ทะเลทรายแห่งเนี้ย ต้นไม้ใบหญ้าสักต้นก็ไม่มี แล้วเราจะเอาอะไรเป็นสัญลักษณ์บอกทิศทางให้แก่เราล่ะขอรับ
เราจะใช้ดวงดาวสักดวงหนึ่งบนท้องฟ้าในยามราตรีเป็นเข็มทิศในการเดินทางของเรา
ในเวลาเย็น เมื่อทุกคนบริโภคอาหารเสร็จ พระอาทิตย์ได้ลับขอบฟ้าไปแล้ว พื้นดินเกิดความเย็น พอที่จะเดินทางต่อไปได้ กองเกวียนทั้งห้าร้อยเล่ม ก็เดินทางต่อไป พระโพธิสัตว์ได้แต่งตั้งบริวารคนหนึ่งขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่คอยกำหนดว่า ให้ขับเกวียนไปทางด้านนั้นด้านนี้โดยใช้ดาวนักษัตรดวงหนึ่งเป็นเข็มทิศ และบริวารที่ทำหน้าที่คอยบอกทางนั้น จะนั่งอยู่ที่เกวียนเล่มแรก
นี่เราเดินทางกันมาได้ถึงห้าสิบเก้าโยชน์แล้วนะ เหลืออีกเพียงโยชน์เดียวเท่านั้น เราก็จะพ้นจากทะเลทรายอันกันดารนี้แล้วล่ะ
นายท่านขอรับ กระผมคิดว่าเราก็ไม่ควรจะบรรทุกฟืนและน้ำให้เป็นภาระของการเดินทาง เพราะอีกเพียงราตรีเดียวเท่านั้น เราก็จะพ้นจากทะเลทรายนี้แล้วนะขอรับ
ความคิดของเจ้าก็ฟังดูเข้าทีนะ ถ้าเช่นนั้นเจ้าจงไปบอกพวกเราทั้งหมดว่าให้ใช้ฟืนและน้ำเนี่ยให้หมด หลังจากบริโภคอาหารเย็นแล้ว เราจะเริ่มเดินทางกันต่อไป
ขอรับ
การเดินทางในค่ำคืนนี้ ดูเหมือนจะเป็นคืนสุดท้ายของการเดินทางข้ามทะเลทราย แต่ความจริง กลับไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะคนทำหน้าที่คอยดูดวงดาว แล้วสั่งให้เกวียนขับไปทางด้านนั้นด้านนี้ บัดนี้ เขาได้เผลอหลับไปซะแล้ว เพราะความเหน็ดเหนื่อยและไม่ได้นอนมาเป็นเวลาหลายวัน เมื่อโคและเกวียนไม่มีคนคอยกำหนดทิศทาง มันจึงเดินไปอย่างสเปะสปะ แล้วก็วนกลับมาเส้นทางเดิมที่เริ่มออกเดินทางเมื่อตอนหัวค่ำ กว่าที่คนนำทางจะรู้ตัว ก็เป็นเวลารุ่งสางแล้ว
เผลอหลับไปหน่อยเอ้ยถึงไหนแล้วเนี่ยอืม ฮะไอ้ดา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 วดาวนักษัตรดาวนักษัตรหายไปไหนแล้วเฮ้ยนี่นี่นี่เรามาผิดทางเนี่ยเจ้าโคเจ้าโคต้องกลับเกวียนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับเกวียนไปที่ทางเดิมสิเฮ้ยเจ้าโค
คนทั้งหลายรู้สึกตัวตื่นขึ้น ก็ช่วยกันบังคับโคให้หันหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง แต่ในเวลานั้น ก็สายเกินไปซะแล้ว เพราะดวงตะวันกำลังขึ้นสู่ท้องฟ้า อีกไม่นานพื้นทรายก็จะร้อนระอุจนไม่สามารถเดินทางต่อไปได้
นายท่าน นี่มันที่ที่เราตั้งค่ายเมื่อวานนี้นี่นา พวกเราเดินทางกันมาทั้งคืนน่ะแต่ต้องกลับมาอยู่ที่เดิมพระเจ้าคนเดียวแท้ๆเลย
ข้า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 ผิดไปแล้วข้าผิดไปแล้วขอขออภัยข้าเธอขออภัยข้าเธอ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอ่ะทั้งฟืนและน้ำเราก็ใช้กันหมดแล้ว ฉันจะต้องมาตายกลางทะเลทรายเลยไงเนี่ย
ข้าข้ากลัวข้ายังไม่อยากตายข้าข้าอยากกลับบ้านข้าข้าข้าอยากกลับบ้านข้าอยู่คนเดียวข้าอยากข้าก็ไม่เอาข้าไม่อยากตายข้าไม่อยากตาย
โถ่เอ้ยเพราะเจ้าคนเดียวพวกเราถึงเป็นแบบเนี้ย
ข้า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 ผิดไปแล้วยกยกโทษให้ข้าเถอะ
เหล่าบริวาร เอาแต่นอนเศร้าโศกคร่ำครวญอยู่ในปรำ แต่ก็ไม่มีใครคิดจะแก้ไขหรือทำอะไรให้ดีขึ้นเลย พระโพธิสัตว์เห็นดังนั้น จึงคิดว่า หากเราไม่ทำอะไรสักอย่าง ก็คงจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งกลางทะเลทรายกันทั้งหมดเป็นแน่ แล้วพระโพธิสัตว์ จึงเดินออกไป เพื่อตรวจดูบริเวณโดยรอบ ทันใดนั้น ท่านได้เห็นกอหญ้าแพรกกอหนึ่ง พระโพธิสัตว์รู้ได้ในทันทีว่ากอหญ้าเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะความเย็นของน้ำที่อยู่ข้างล่าง พระโพธิสัตว์จึงรีบสั่งให้บริวารนำจอบมาแล้วช่วยกันขุดลงไป
เฮ้ยพวกเรารอดตายแล้วช่วยกันขุดเร็วๆ
อืมขุดมาตั้งลึกแล้วยังไม่เจอน้ำสักหยดเลย
เฮ้ยขุดแบบเนี้ยทำเป็นบนไปได้ของกล้วยๆแบบเนี้ยไม่พอมือข้าหรอก
หมาลูกเพ่เนี่ยแข็งแรงจริงๆเลยเอาลุยเลยเพ่ลุยเลย
เฮ้ยลูกเพ่ขุดมาตั้งหกสิบศอกแล้วยังไม่เจออะไรเลยเหรอเนี่ย
ข้าก็อ่อนแรงแล้ววะ
เมื่อขุดไปได้หกสิบศอก จอบได้กระทบกับแผ่นหิน ทำให้เหล่าบริวารไม่ยอมขุดต่อ
ฮะมีแต่หินหรือเนี่ย หมดกันพวกเราต้องมาตายกันหมดที่นี่เลยเนี่ยโฮ้ย
พระโพธิสัตว์เห็นดังนั้น จึงลงไปยืนที่แผ่นหิน แล้วก้มลงเอาหูแนบแผ่นหิน
นั่นเสียงน้ำนี่ พวกเจ้าอย่าเพิ่งท้อถอยแล้วเลิกขุดเสียกลางคันเช่นนี้เลย ภายใต้แผ่นหินนี้มีสายน้ำอันบริบูรณ์ไหลผ่าน พวกเจ้าอย่าเพิ่งละความเพียรกันเลยนะ เจ้าจงเอาค้อนเหล็กเนี่ยทุบหินให้แตกเสียเถิด น้ำที่อยู่ใต้แผ่นหินนี้จะช่วยให้พวกเราทุกคนรอดตาย
แม้พระโพธิสัตว์จะกล่าวอยู่เช่นนั้น บริวารทั้งหลายก็ไม่ยอมลงไปทุบแผ่นหิน แต่มีบริวารซึ่งเป็นคนรับใช้ของพระโพธิสัตว์คนหนึ่ง เมื่อได้รับกำลังใจจากพระโพธิสัตว์เช่นนั้น จึงลงไปทุบแผ่นหินนั้น
โถ่เอ้ยแผ่นหินหนาขนาดนั้นไม่มีทางทุบแตกหรอก
บริวารของพระโพธิสัตว์ ใช้ความเพียรพยายามทุบแผ่นหิน ครั้งแล้วครั้งเล่า จนแผ่นหินนั้นได้แตกออกเป็นสองชิ้น แล้วตกลงไปขวางกระแสน้ำอยู่ ทันใดนั้นท่อน้ำขนาดใหญ่ก็พุ่งขึ้นสู่อากาศ คนทั้งหลายโห่ร้องด้วยความดีใจแล้วพากันดื่มน้ำและอาบน้ำนั้น จากนั้นก็นำเอาเพลาของล้อเกวียนและแอบมาผ่าเพื่อทำเป็นฟืนใช้ในการหุงต้มอาหาร เมื่อทุกคนได้บริโภคอาหารจนอิ่มหนำสำราญดีแล้ว ก่อนออกเดินทางก็ได้นำธงผ้ามาผูกไว้ใกล้กับบ่อน้ำ เพื่อทำเป็นสัญลักษณ์ให้แก่ผู้เดินทางคณะอื่นได้ทราบว่ามีแหล่งน้ำณบริเวณนี้ เมื่อได้เวลาเย็น ก็เดินทางข้ามทะเลทรายกันอีกครั้ง เมื่อพระโพธิสัตว์และเหล่าบริวารได้ทำการค้าขายสินค้าจนเสร็จแล้วก็พากันกลับไปยังที่อยู่ของตน เมื่อพระบรมศาสดาตรัสเล่าเรื่องราวในอดีตชาติจบลง พระภิกษุผู้ละความเพียรรูปนี้ก็มีดวงตาเห็นธรรมบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ณที่ประชุมนั่นเอง แล้วพระพุทธองค์จึงทรงประชุมชาดกว่า บริวารผู้มีความเพียรทุบหินจนแตก ทำให้น้ำพุ่งออกจากแผ่นหินช่วยให้ทุกคนในกองเกวียนรอดตาย ได้มาเกิดเป็นพระภิกษุผู้ละความเพียรรูปนี้ ส่วนหัวหน้าพ่อค้านั้น ได้มาเกิดเป็นพระองค์เอง จากชาดกเรื่องนี้ทำให้เราได้เห็นว่า ความเพียรพยายามเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเรียนเราก็ต้องขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้านในการอ่านหนังสือหรือฟังครูให้เข้าใจ แล้วก็มีการทบทวนเพื่อให้จดจำและเกิดความเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานหรือการเล่นกีฬาเราก็จะต้องหมั่นฝึกฝนแล้วก็ฝึกซ้อมในงานหรือกีฬานั้นๆอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญในวิชาความรู้นั้นๆถ้าหากว่าเราทำได้อย่างนี้เราก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายทีเดียวค่ะ
คำศัพท์ประจำเรื่อง สมัยพุทธกาลหมายถึง ช่วงเวลาตั้งแต่พระพุทธเจ้าเกิด ตรัสรู้ธรรม จนกระทั่งปรินิพพานหรือตายนั่นเอง พระโพธิสัตว์ หมายถึง คน หรือสัตว์ที่กำลังสั่งสมบารมีด้วยการสร้างความดี เพื่อจะไปเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต โยชน์ คือ หน่วยวัด หนึ่งโยชน์เท่ากับ สิบหก กิโลเมตร